สวัสดีครับกะมาพบคือเก่าครับกับรอบเช้านะครับมื้อนี้กะหลังจากที่เมื่อคืนนี้พายามไปแล้วนะครับได้ไป2โตนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นรอบพามาเก็บบ่วงนะครับเนาะว่าสิเป็นจั่งใดนะครับมาลองกันเบิ่งว่าสิหมานบ่ครับ ไปครับลุยกันเลย ไปกันครับหมานบ่หมานบ่อันนี้ผมก็เก็บมาแล้ว3-4หลังแล้วนะครับเนาะ5หลังแล้วครับนี่บ่ทันถือจักโตเลย ไปกันต่ออีก เฮ้ย แม่นแล้วครับเนี่ยหลังนี่ แม่นแล้วครับ นั่นเด้นั่นเด้ อู้ดิ้นจนแตกเลยครับ ดิ้นจนแตกหมดเลย ปึ๊บอู้ แกะก่อนครับแกะก่อน มันพันหยังเนี่ยนี่ คือแน่นแท้ละ โอ้มัดจั่งใดล่ะครับนี่ โอ้มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว เบิ่งครับคุณนะ เลย รอบเช้าครับอันนี้รอบเช้านะครับเด้อ มาแล้ว1แต้มครับ มาแล้ว1แต้ม สุดยอดครับเห็นบ่ครับวิธีดักหนูหาอยากหากินบ้านเฮา โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บหนูแล้วไปกันต่อครับผม โอเคครับหลังจากที่เก็บหนูไปแล้วนะครับก็ มาเบิ่งหลังต่อไปกันครับผม หลังต่อไปโอ้ยหลังนี้บ่ถือครับโอ้ผ่านอยู่ครับแต่ว่าหั้งบ่ถือ ครับ เรียนผ่านแต่ว่าบ่ถือ ไปต่อครับ เฮ้ย โอ้พี่น้องหลังนี้ เรียบร้อยครับ อู้ตายเลยครับ ติดจนตายไหม ติดจนตายพี่น้องตัวนี้ตายคอรอเลย โอ้ ตัวที่สองอันนี้ครับนี่รอบเช้าเนี่ยตัวที่สองแล้วหมานอยู่ครับหมานอยู่โอเคครับ ไปกันต่อไปกันต่อ พี่น้องครับผมใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับเนี่ยเบิ่งห้อยดิน ห้อยดินแตกเต็มเลยแต่ว่าจักบ่วงหายไปใส่นะครับเนาะ บ่วงสงสัยมันจะถอนบ่วงนี่ครับเดี๋ยวผมขอหาเบิ่งก่อน รอยดินแตกเต็มเลยนะครับ แต่ว่าหนูกับบ่วงเสียครับ ถอนไปได้จั่งใดครับ หาบ่เห็นล่ะครับ เสียแล้ว ฮอยดิ้นฮอยกัดหญ้าแตกเลยครับ แต่ว่าหั้นบ่วงเสียครับ โอ้ บ่วงเสียครับ เสียดาย มันบ่น่าจะถอนไปได้นะครับ ถอนไปได้จั่งใดวะ หาไสก็บ่เห็นครับ ไปแล้วครับหนึ่งหลัง รอบเช้าไปแล้วหนึ่งหลัง จักหนูถอนไปหรือว่ามีหยังมาถอนไป นำหาบ่พ้อครับ เสียดายครับ เสียดาย เดี๋ยว บ่เป็นหยังครับ ไปหลังใหม่กัน เฮ้า ไปครับ ไปกันต่ออีกครับ หลังจากที่ย่างมาพักหนึ่งครับ ย่างมากว่าจะถึงหม่องที่ดักนะครับ โอ้ ก็จักปักไว้ไสแน่ดอกม่วงก็ได้ นี่หลังหนึ่งครับ บ่มาครับ โอ้ หลังนี้บ่ถืกครับ ผ่านอยู่ครับ ของบ่ถืกหลังนี้ แล่นมาอยู่ ไปไหม เอาไหมครับ ไปหลังต่อไป อยู่ไสละบาดนี้ จักปักไว้ไสเนี่ยก็จำบ่ค่อยได้แล้วครับ ปัก ปัก ปักไป ยามใส่นะ แต่บัดยามมายามนี่ติ จำได้อยู่ครับ อยู่นี่หลังหนึ่งนี่ โอ้ บ่ถืกครับ ต่อไป อยู่นี่สองหลังครับ กะบ่ถืกพอหลัง หนูบ่มาครับ บ่แล่น ไปอีก หลังนี้เมื่อคืนถืกอยู่นี่ นี่อีกหลังหนึ่ง หลังนี้บ่ถืกครับ มีอีกหลังสุดท้ายหลังสุดท้าย สุดท้ายอยู่ไหน อันนี้ครับสุดท้ายผมก็บ่ถือครับ เมิดครับพี่น้อง เบิดเรียบร้อย <laughs> เบิดเรียบร้อยแล้ว ถือ3โตครับรอบเช้า เฮ้ยแม่นบ่ล่ะ ถือ2โต ถือ2โตตัวหนึ่งมันถอนบ่วงนี้ ตัวที่3ถอนบ่วงนี้ก็เลยบ่ได้ครับ ได้แค่2โตครับรอบเช้ากะ โอเคครับถือว่าผ่าน เมื่อคืนได้2มื้อเช้าได้2เป็น4โตครับ เดี๋ยวนี้คลิปรอบเช้าผมลงทีหลังครับเพราะว่าคลิปเมื่อคืนผมลงไปแล้วนะครับเนาะกะอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้แน่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ เพื่อ สิเป็นกำลังใจให้ผมได้ เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณหลายๆครับ